เกมคู่ระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับพบกับ True Bangkok United นะครับเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งเกมนี้ บี จี ปทุมเนี่ยขึ้นนำก่อนนะครับจากปฐมพลจรัตนาภิรมย์นะครับในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังครับ
ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับหลังจากเปลี่ยนตัวเอาณัฐวุฒิสุขสุ่มลงมาทำให้เกมรุกดูดุดันนะครับแล้วก็หวือหวามากขึ้นครับทำให้เกมรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเองก็ปั่นป่วนครับสำหรับ Man of the Match ในเกมนี้นะครับต้องยกให้นักเตะของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเป็น super sub ครับณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับที่ลงมาหม่งประตูนาทีที่หกสิบเจ็ดครับช่วยทีมเสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ฟุตบอลประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็ผลปรากฏว่า เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็บุกมาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งวันนี้ Man of the Match ก็คงเลือกไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ทำแฮตทริกในเกมนี้ครับ
ครับผมซาดอมีซาเยฟเท่านั้นครับตอบคำตอบอื่นไม่ได้ครับสามประตูของเขาและสามคะแนนของเมืองทองที่ล้ำค่าแบบนี้เขาเท่านั้นครับซาดอมีซาเยฟครับ
ดังนั้นวันนี้สั้นๆเลยครับ Man of the Match ที่มิตรผลสเตเดียมนะครับเป็นซาดอมีซาเยฟ
เกมระหว่างการท่าเรือกับตราดเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์ก็ถือว่าพลิกความคาดหมายพอสมควรนะครับแต่ฟอร์มการเล่นของตราดสมควรแล้วที่ได้คะแนนเกมรับดีมาก
เล่นดีมาก จุดสำคัญสำคัญที่ต้องยอมรับว่าคนที่ควรได้ Man of the Match ก็ต้องเป็นทศพรศรีเรืองนี่แหละครับ เพราะว่าไม่ใช่การท่าเรือเจาะไม่เข้านะครับมีโอกาสยิงเข้ากรอบหลายครั้ง
ครับ
คือเขาเช็คระยะดีมากๆนะครับในเกมวันนี้ แล้วก็เล่นชัวร์จังหวะไหนที่คิดว่าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงเนี่ยไม่รู้ครับ แต่เขาตัดสินใจทำให้บอลขาดไปเลยครับ ไม่มีมาปัดแล้วมีกระชอกนะครับทำให้แนวรุกของการท่าเรือได้ซ้ำเลยครับ
ทศพรก็ช่วยเซฟให้ทีมรอดพ้นไปได้นะครับ
ดังนั้นครับสำหรับ Man of the Match ในเกมวันนี้นะครับ เราสองคนให้ไปที่ทศพรศรีเรืองครับ
เกมไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เจ้าถิ่นครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก็เปิดบ้านแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเยือนไป สอง ประตูต่อ สาม นะครับ ในส่วนของผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนี้หรือว่า Man of the Match ครับ
ก็ไม่ต้องสืบเลยครับ เกมนี้ยกให้หมายเลข สิบเก้า เลยครับ สุภโชคสารชาติครับ เกมนี้ยิงแฮตทริกคนเดียว สาม ประตูนะครับ แล้วก็มีส่วนกับเกมโดยตลอดครับ จากจังหวะการกระชากลากเลื้อยนะครับ แล้ววันนี้จังหวะการจบสกอร์นี่ก็ถือว่าทำได้อย่างเฉียบคมด้วยครับ สอง จุดโทษ แล้วก็อีกหนึ่งลูกยิงสุดสวยในช่วงท้ายเกมนะครับ
ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติตัวรุกทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบสอง ปีครับ และนี่คือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนี้ครับ
Man of the Match ครับเกมระหว่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับระยอง เอฟ ซี ครับขอเลือกไปที่ทางฝั่งบิลโรซิมาครับกองหน้าชาวบราซิลของทีมสิงห์เชียงรายครับที่วันนี้ยิงสองประตูครับตั้งแต่สี่นาทีแรกครับแล้วก็ยิงอีกลูกนาทีที่เจ็ดสิบหกครับซึ่งลูกที่สองเนี่ยถือว่าเป็นประตูสุดสวยเลยครับหลอกแผงหลังของระยอง เอฟ ซี แล้วก็ยิงเข้าไปครับทำให้ทีมเนี่ยนำห่างสามต่อหนึ่งก่อนที่จะชนะไปด้วยสกอร์สามต่อสองครับถือว่าโดดเด่นทั้งการยิงประตูที่ยิงสองลูกในวันนี้แล้วก็สามารถครองบอล บังบอลให้เพื่อนบุกได้ดีขึ้นด้วยครับวันนี้ครับบิลโรซิมาเป็น Man of the Match ครับ
ฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เจ้าถิ่นครับสมุทรปราการซิตี้ก็ถล่มเอาชนะพีทีประจวบทีมเยือนไปขาดลอยครับ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ โดยได้ประตูจากอภิชัยหมื่นอุตสานาทีที่ สี่ ครับ และเป็นแฮตทริกฮีโร่บารอสทาเดลี่ครับ กดไปเดียว สาม ประตูนาที ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด และ แปดสิบสอง ครับ
ก็ต้องบอกว่า Man of the Match แมตช์นี้เลือกไม่ยากเลยครับ ต้องเป็นเขาคนนี้เท่านั้นนะครับบาลอสทาเดลี่เพราะว่าแฮตทริกนี้ส่งให้ทีมเอาชนะพีทีประจวบสบายๆ แล้วรวมไปถึงการทำแฮตทริกถึง สอง เกมติดเนี่ยบอกคุณภาพเขาเป็นอย่างดี เขาคู่ควรจะเป็น Man of the Match ในเกมนี้ที่สุดครับบาลอสทาเดลี่
สำหรับ Man of the Match ในการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกระหว่างชลบุรี เอฟ ซี กับโปลิศเทโร เอฟ ซี นะครับเราเลือกกฤษดากาแมนครับผู้เล่นหมายเลข ห้า ของชลบุรี เอฟ ซี นะครับให้เป็น Man of the Match นะครับวันนี้เขาทำหน้าที่เป็นหัวใจสำคัญในเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนั้นเนี่ยเขายังเติมเกมรุกเติมขึ้นไปเปิดบอลให้เพื่อนได้ลุ้นหลายๆ ครั้งเลยนะครับ
กับกฤษดากาแมนถือว่าวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแน่นอนว่าเขาคือหัวใจของชลบุรีเป็นผู้ปิดทองหลังพระมาโดยตลอดนะครับ
และนี่คือ Man of the Match กฤษดากาแมน
เกมที่ทะเลหลวงสเตเดียมครับแบ่งแต้มนะครับไม่มีประตูในเกมนี้ครับสุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับซึ่งจะว่าไปเกมนี้ก็เดือดใช้ได้ครับโดยเฉพาะมีใบแดงในครึ่งเวลาหลังด้วยแต่ว่าผู้เล่นที่เราสองคนนี่ลงความเห็นแล้วนะครับคือมองว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในวันนี้ครับ
ก็น่าจะเป็นทางทัชนนท์ นคราวงศ์เลยครับเป็นผู้เล่นหมายเลขเก้านะครับของทางฝั่งทีมเยือนนครราชสีมานะครับตลอดทั้งเกมนะครับก็ถือว่าช่วยตัดเกมให้กับทีมได้โดยตลอดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ขยันและก็ทุ่มเทในเกมนี้ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งตอนเหลือสิบคนนี่ทัชนนท์ก็ถอยไปเล่นเกมรับช่วยทีมไว้ได้ดีทีเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้ที่ทะเลหลวงนะครับก็ Man of the Match เป็นทัชนนท์นคราวงศ์ครับ
ครับ
ZENSE Football.